ครับกับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่สามมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านและกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านครับที่เกียรติเข้ามารับชมคลิป เข้ามาอุดหนุนและเข้ามาติดตามทางช่อง Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง กับสำหรับเช้านี้คลิปนี้ก สิมาเปิดแบงค์งัวลูกคอกนะครับพี่น้องครับเป็นวัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทาง นอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตร ถ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยากได้ผมก็สามารถจะส่งให้ได้ทั่วประเทศไทยเลยครับพี่น้องครับ งัวเทียนยินอยู่นี่ถ้ามีตำหนิผมสิบอกสิกล่าวแจ้งไปในคลิปไปเลยนะครับถ้าบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวก็แสดงว่าจุดนั้น ตัวนั้น บ่มีตำหนิครับพี่น้องครับให้เข้าใจกันตามนี้ครับพี่น้องครับโดยปกติ อ่าผมก็สิประกันตำหนิให้ขาทกขาทอนมาโลกออกสองสุดถ้ามีนี่ผมก็สิแจ้งสิกล่าวไปเลยครับพี่น้องครับโดยบ่เปรียบผู้บริโภคใดๆครับ บัดนี้หันเข้ามาเมืองงัวด้วยครับพี่น้องครับเดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องสนใจ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิอธิบายพ่อสังเกตไม่ทราบกันครับ ที่เห็นยืนอยู่หน้าผมนี่เป็นงัวลูกคอกผมเองครับเพิ่งได้ลูกมาสองตัวแล้วครับพี่น้องครับ อ่าที่ผมว่าแม่เป็นสัตว์ เมื่อวานยังมาเลี้ยงเสื่องไปแล้วครับพี่น้องครับเสื่องพอ บามันเสื่องอภันครับพี่น้องครับเพิ่นขึ้นเนียงผมมาเลยเออเสื่องเพิ่นเลียตวนเพิ่นเอาไปรุ่นทองเอาด้วยครับเสื่องให้แล้วครับพี่น้องครับ อ่าที่เสื่องไปนี่ถ้าติดทองกับลูกสามในทองครับ ส่วนสูงแม่ อยู่ที่ร้อยสามสิบห้าบวกนะครับพี่น้องครับเป็นงัวโบดครบเครื่องเป็นงัวอ่างอ่างพลพลลูกสาวอายุสี่เดือนอ้วครับพี่น้องครับลูกสาวกับโบดครบเครื่องแม่กับโบดครบเครื่องนี่ครับสัดส่วนเพิ่น ผู้ใดหางัวแดงโบดเลี้ยง ใจลูกกับพ่อไปวัดไปว่าเลยครับสายพันธุ์ของเพิ่น เป็นบามันไทยไงสายเก่าครับสายหูสั่นนะครับพี่น้องครับพันหูกำหูสั่นนี่ครับโค้งสร้างดีอ่างๆไงๆนี่มึงจะชัดครับพี่น้องครับ โดยบ่ได้เสริมบ่ได้เติมบ่ได้แต่ง บ่ได้ซูมครับพี่น้องครับ แขนล่าขาเกิ้งครับ ในราคา สองหมื่นห้าพัน บาทเด้อครับพี่น้องครับ แม่ลูกเดี๋ยวพาไปชมลูกเพิ่นมานี่ครับชมแม่เพิ่นแล้ว ตัวลูกสาวก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์พัฒนาที่สวยงามแล้วครับพี่น้องครับ ท่านใด มองหาพันธุกรรมครับในเงิน สองหมื่นห้าพัน นี่ท่านใดอย่างนี้ครับ หนึ่งนะครับท่านใดพันธุกรรมที่ดีครับพี่น้องครับท่านไปต่อยอดได้ ถ้าท่านเลี้ยงบ่หลายโตก็แนะนำให้เลี้ยงแบบนี้ครับ พอเขาเลี้ยงบ่ได้ปล่อยฝูงเลี้ยงสองสามโตหรือว่าเลี้ยงบ่หลายโตนี่ครับอ่าเลี้ยงแบบนี้ก็สิ ได้น้ำในเนื้อก่อนครับพี่น้องครับ ก็บ่ได้บากันบ่ได้บุรีกันมักสายพันธุ์ไหนเลี้ยงสายพันธุ์นั้นผู้มักงัวน้อยก็เลี้ยงงัวน้อยผู้มักงัวใหญ่ก็เลี้ยงงัวใหญ่อันนี้งัวอยู่ในเกียรติที่ว่า อ่าเลยกลางๆมาแปลไงแต่ว่าท่านไหนไงครับพี่น้องครับอันนี้ผมบอกบอกโดยตรงให้ความให้ความจริงใจต่อพ่อแม่พี่น้อง อ่า งัวเลยกลางมาแปลไงท่านไหนไงครับเอาไปพัฒนาต่อยอดด้วยครับนี่ตัวลูกสาวเพิ่น ย้ำว่างัวลูกคอครับสองหมื่นห้าพันบาทแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองซื้อสองรุ่นสามแม่โบดลูกโบด สีแดงสีนิยมครับพี่น้องครับก็ลองพิจารณามึง หรือว่า เอฟ ซี ที่อยู่ทาง ภาคกลาง พิษณุโลกพิจิตรอุตรดิตถ์ อ่าอยากได้ อ่า เรามีราคาพิเศษให้เพราะว่า มือนี่ทางของเฮาก็สิเดินทางไป อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นี่ครับไปไปส่งโคมนี่ เอฟ ซี ขาประจำเพิ่งเอานะเฮานี่โคมนี่เป็นโคมที่สามในรอบหนึ่งเดือนครับพี่น้องครับ ก็แสดงว่า อ่า อันนี้บ่ได้ย่องช่องเจ้าของครับถ้าบ่สมราคาอีหลีถ้าขายแบบบ่จริงใจอีหลี ถ้าเอาค่ารถแพงอีหลีเพิ่นบ่ซื้อนำพวกผมอีกหรอกครับ อันนี้พวกผม ขายแบบแบ่งปันครับ นี่ครับขายแบบแบ่งปัน งัวไปลงรถแล้วบ่อายแท้แน่นอนครับ เนี่ยฝากนี้ด้วยครับพี่น้องครับเมืองชัดๆครับผมจะรีวิวเมืองชัดๆนี่โตลูกสาวเพิ่นครับ ลูกสาวก็ เป็นโตดีครับน้ำนมแม่ดีครับบอกเลยว่าน้ำนมแม่ดีแล้วก็ผมทำให้แล้ว นี่ครับ ถึงที่บวกค่าทำมาอีกแต่ผมก็คิดราคาเก่าสองหมื่นห้าพันบาทด้วยครับพี่น้องครับ อ่าก็อยู่ใน เกทีบานนี่แหละครับถ้าเป็นเมียท้องตัวซ้ำนี่ก็ขายสองหมื่นกว่าบาทจังสี่แม่ครับพี่น้องครับอันนี้ ได้ลูกนะแม่ครับนี่ครับตัวลูกเพิ่นก็เป็นตัวดีอยู่เด้ครับพี่น้อง มันจะชัดน้ำดึงก็ดีครับ นี่บ่ได้ซุ่มครับบ่ได้ซุ่มบ่ได้เติมแต่ง ลูกโคงหางก็ดีหรอกครับ ครับโคงหางไง เป็นงัวจริงเชียงครับทั้งแม่ทั้งลูกผูกลามได้ครับ อ่าเราเป็นงัวจินบ่เลือก จับใบ จับจับใบไงครับจูงไงท่านใดบ่มีคอกบ่มีหลักเอาไปเลี้ยงไว้ขางเฮี้ยนก็ได้ครับพี่น้องครับ อันนี้ลูกกินนมกับจอยธรรมดาล่ะครับพี่น้องครับบางคน บ่เข้าใจว่า อ่างัวเมียลูกอ่อนเป็นอย่างที่จอยแม่ลูกแม่ลูกอ่อนก็คือยัง คนเฮาทั่วไปแหละครับ อ่ากินไปหลายๆกับกินไปเพื่อลูกเพื่อเต้าก็ ความอ้วนก็ไปออกน้ำลูกจังซี่ไหมครับพี่น้องครับ ฝากไว้ด้วยครับพี่น้องครับสนใจโทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ